สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูบัตเตอร์ฮันนี่คอฟฟี่ถามว่ารสชาติเหมือนในร้านดังไหม ไม่เหมือนเลยจ้า เราทำแบบสูตรของเรานะคะ อร่อยคนละแบบ อธิบายคร่าวๆ ชื่อเมนูประมาณว่าคุกกี้เนยผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็กาแฟสด แก้วแรกสูตร 16 oz นะคะ ก็จะมีนมพาสเจอร์ไรซ์นมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำผึ้ง น้ำเชื่อมนิดนึง คุกกี้เนยบดละเอียด เทน้ำแข็ง 1 แก้วครึ่ง แก้วขนาด 16 oz ลงในโถปั่นได้เลย เนื่องจากสูตรนี้ไม่มีผงชงที่ต้องละลายน้ำร้อนก่อน เราก็เลยใส่ทุกอย่างเทรวมในโถปั่นได้เลย แก้วแรกลี่จะปั่นแบบไม่ใส่กาแฟนะคะ บัตเตอร์ฮันนี่เฉยๆ เทส่วนผสมทั้งหมดยกเว้นน้ำผึ้งค่ะ เราจะเอาไว้เทราดขอบแก้วช่วงท้าย หรือถ้าใครไม่เน้นความสวยงาม อยากเน้นแบบดื่มง่าย สามารถใส่น้ำผึ้งลงไปปั่นได้เลย แต่ถ้าใครอยากให้ถ่ายรูปสวยหรือให้เครื่องดื่มดูมีกิมมิคบางอย่าง ก็ยังไม่ต้องปั่นน้ำผึ้งค่ะ เอาไว้เทราดขอบแก้วแบบนี้เลย แต่เทแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งสำหรับเทราดน้ำปั่นด้านบน สูตรนี้ไม่มีกาแฟเราใส่น้ำเชื่อมแค่ 10 ml แต่ถ้าใครจะราดกาแฟในแก้วนี้เลย ให้เพิ่มน้ำเชื่อมเป็น 20 ml ค่ะ เนื่องจากการราดช็อตกาแฟเพิ่มจะทำให้เครื่องดื่มมีรสขม ก็เลยต้องเพิ่มน้ำเชื่อม แต่แก้วที่ไม่ใส่กาแฟแบบนี้ สามารถใช้คุกกี้เนยบดละเอียดตักใส่ด้านบนแบบนี้ หลังจากเทน้ำผึ้งแล้วได้เลย หรือใครปั่นนมเสร็จแล้วจะตักคุกกี้ใส่แล้วคนผสมกับนมปั่นนิดนึงก็ได้ค่ะ ตามไอเดียเลย ต่อกันที่สูตรถัดไปแก้วขนาด 22 oz ใส่น้ำแข็ง 1 แก้วครึ่ง เดี๋ยวแก้วนี้ลี่จะทำแบบใส่กาแฟให้ดูนะ เริ่มต้นเราก็ใส่นมพาสเจอร์ไรซ์ผสมกับนมข้นจืด ต่อด้วยนมข้นหวาน แล้วตามด้วยน้ำเชื่อม ซึ่งสูตรนี้เราใส่กาแฟก็เลยใส่น้ำเชื่อม 30 ml แต่ถ้าใครไม่ใส่กาแฟใส่น้ำเชื่อม 20 ก็พอ ไม่งงใช่ไหมคะ ถ้างงคอมเมนต์มาถามได้นะ แต่จะพยายามเขียนสูตรอย่างละเอียดเอาไว้ให้ช่วงท้ายคลิป หลังปั่นส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้ว เราก็จะเอาน้ำผึ้ง 35 ml แบ่งครึ่งหนึ่งมาราดขอบแก้ว หรือถ้าใครจะขายแพงเนี่ยไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยก็ได้ใส่น้ำผึ้งแทนได้ แต่ต้นทุนก็จะสูงขึ้นไปอีกค่ะ จัดแต่งทรงน้ำปั่นด้านบนเล็กน้อยแล้วเราก็ราดช็อตกาแฟ 1 ช็อต เนื่องจากสูตรนี้เราไม่เน้นกาแฟเข้มนะคะ เน้น butter กับ honey ค่ะ ส่วน coffee เป็นของแถม น้ำกาแฟก็จะค่อยๆไหลซึมสู่เครื่องดื่มแล้วเราก็เทน้ำผึ้งราดด้านบนเยิ้มๆแบบนี้เลย ตักคุกกี้เนยใส่ด้านบนได้เลยนะคะ แต่เนื่องจากเราถ่ายคลิปช้าทำเครื่องดื่มไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยเราก็เลยขอปิดฝาก่อนแล้วกันค่ะ แล้วค่อยตักคุกกี้เนย ใส่ตรงรูฝาโดมแบบนี้ แต่จริงๆ เพื่อนๆ ตักราดตั้งแต่ทีแรกได้เลยนะ คุกกี้เนี่ยถ้าใครหาคุกกี้บดละเอียดไม่ได้จะเอาคุกกี้แผ่นเอามาบดเองก็ได้เหมือนกันนะคะ เลือกแบบที่เพื่อนๆสะดวกได้เลย แต่ถ้าไปหาซื้อตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่เนี่ยเขาจะมีแบบบดมาให้แล้วด้วย รสชาตินมน้ำผึ้งปั่นกลมกล่อมหอมกลิ่นคุกกี้เนยเบาๆ รสกาแฟนุ่มๆเคี้ยวคุกกี้เพลินๆ อีกหนึ่งเมนูน่ากินลองทำดูค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันค่ะ